ดีใจหลาย
พ่อแม่พี่น้อง
เจ้า
น้องสิล่ำเอี้ยเอี้ยนอนเฝ้าเลยพ่อแม่พี่น้อง
บ่เคยพบเคยพ้อเอาเด้อบัดนี้
โอ้เห็นบ่
รอนะรอที่จะจัด
พ่อแม่พี่น้องเอาเบิ่ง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 เอี้ยน้องสิล่ำแต่ว่าเอี้ยนั่นเอี้ยนอนเฝ้า
สิเซิงจังซี่กันเขาเอิ้นเซิงอีหยังก่อเขาเอิ้นเซิงอีหยังกับจอย เขาเอิ้นเซิงอีหยังเซิงแนวนี่แบบเขาเซิงจังซี่ไหมเซิงนี่เซิง
เซิง
แต่ว่าพี่น้อง ขอบอกไว้ก่อนนะมาได้ข้างเดียวข้างนี้บ่ค่อยถนัดดูสิข้างนี้แต่ว่าข้างนี้งามงาม
คักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคัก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดแล้ว คักนอนน้องเนาะ
แทน
เด้อแทน
มาลงมือเก็บกันเลยนะจ๊ะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องสิขั้นแขวแพทหู
เออ
เก็บแท้พอสิว่าล่ะ
ล่ำย้อนละล่ำย้อนละบัดติ
ก่อนที่เจ้าสิมานี่ข่อยครึ่งอยู่นี่เป็น พ่อพี่น้องก็สิว่า
เห็นบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง
เห็นบ่เห็นอยู่ดอก
มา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 
มาบัดนี้นี่
มาเป่ายิ้มมาโอ้ส้มกันนะผู้ใดสิเก็บก่อน
หนึ่งสองสามว้ายเอาไหม
หนึ่งสอง
สามว้ายพี่น้องบ่ได้เตรียมกันเด้เอา
หนึ่งสอง
สาม
ว่าอยากปากอยากขนาดก่อนนี่
โอ้ยเที่ยวสุดท้าย
หนึ่งสองสาม
เอื่อยได้เก็บก่อนพี่น้องโอ้ยพี่น้องเชื่อป่ะออกคือกันสามรอบสี่รอบเอาเก็บเก็บเก็บ
เก็บน้ำกันแหละน้องทำท่าโอ้ส้มไปสั่น
ทาไปใส่แล้วพ่อแม่พี่น้องจะลีลาไปสิบ้านล่ะจัดเต็ม
มามามาจ้ะมามาพ่อแม่พี่น้อง
เฮาจงที่เพิ่นจังสีขึ้นเนาะมาสิได้เพิ่น
เฮาเก็บแต่ข้างล่าง
เนาะเฮาเก็บข้างล่างโอเคจ้ะมาเด้อมาเด้อบัดนี้พี่น้อง
มาจ้ะมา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 
เก็บแล้วเก็บแล้ว เห็นอยู่บ่
กล้องเจ้ากับกล้องจอยนี่โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ค่อยเห็นกระซังเถอะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาใส่เป็นตา
เห็นอยู่ดอกเห็นอยู่ เห็นอยู่
อันนี้มันมีกิ่งหน่อยปะนี่บ่ตัดไปหอดพุ่นดอกเอาพุ่นน่ะหนึ่งสองสองแหนงนี่ก็สำนีพ่อสำนีพ่อพุ่นน่ะสามแหนงจอกโกงจงไว้เอ้ยพุ่นน่ะไฮพุ่นน่ะเห็นผู้ชายบ่ได้กูยังเจอไอ้หนุ่มผมยาว น้องสาวก็ลืมผักคะน้าหมดสิ้น กระเจ้าบัวลอยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นว่ากันแซวมาบ่แล้วมันจะมีหาท้ายคลิปเพิ่นทำท่าเปิดกล้องมาเพิ่นบ่อันนี้กัน
เปิดกล้องย่างนี้ไผหนี้มัน
สุดท้ายแพทย์บอกแล้วจะมีดีตอนท้ายคลิปนะจ๊ะเบิ่งจอยแล้วก็เบิ่งแพทย์เบิ่งแพทย์
เบิ่งแผ่นแล้วก็เบิ่งจอยพ่อแม่พี่น้องจ้าหาน้ำกันคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
คือเก่าแต่ว่าแต่ละคลิปก็จะช็อตเด่นเหมือนกันนะจ๊ะผู้ใดเพิ่น
พูดแล้ว
ห้ามพลาดนะจ๊ะ
สะใจขนาด
เห็นบ่เฮาตัดออกเพิ่นก็ยังอยู่นี่เห็นบ่
แม่นงามกันพี่ เห็นบ่นี่พุ่นน่ะหนึ่งสองสามพุ่นน่ะเอ้ยสี่พุ่นน่ะ
บ่อึดแต่สีเหลือ
เอ้ย
บ่อึดแต่สีจงเนาะ
หมดแล้ว
เพิ่นขั้นแขว
สนอสนอ
นี่ยอดที่สองนะจ๊ะ
ติ
จ้ะ
อย่ายอดที่สามเด้อน้อง
เอาล่วงหน้าไปเลยพี่จ๋าเหมือนเดิม เอาเลยจ้ะแค่นี้ก็เต็มกระตานี่เจ้าเอื้อยสิเก็บหลายเก็บหน่อยน้องสิเก็บหน่อยเก็บหลายก็ซ้ำเก่า
กะซ้ำ
กินนำกันคือเก่า
คักแท้เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะอุ้ยสุดยอดอีหลีงามงามจ้ะงามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
งามอีหลีเนาะ ว่าสั่นสีล่อบ่คะ
อันนี้เอาไว้ถ้าเอาเม็ดมันพ่อแม่พี่น้องพอแล้วอันนี้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เนาะ พอแล้วเนาะ
แค่นี้ก็เลิศแล้ว
อุ้ยซ้ำนี่ก็เลิศแล้วแม่นให้เพิ่นขยายพันธุ์หลายๆเนาะ
จ้ะแม่น
นี่กิ่งนี่บ่เอาบ่คะนี่กิ่งนี่เอาได้อยู่
เอาโลดลาเอาโลดหมดแล้ว
เพิ่นแล้วเพิ่นจะแม่นเราคัก
บ่ได้แท้บ่ได้ยายจ้องคออยู่นั่น
พี่น้อง
เอาโลดลาเอาโลดมันว่า
เพิ่นจ้องอยู่ข้างๆเลยพี่น้องมันมีกอหนึ่งเพิ่นเอาเลยเอาเลยเพิ่นว่า
เอาละเอาโลดใหญ่ๆสลาสิทธิ์ละ
เดี๋ยวสลาซิดเพิ่นว่า
คักจะได้
โอ้ย คักจะได้อยากหัวเด้
อุ้ยพุ่นน่ะเบิ่งแน่นี่ตัดออกว้ายพุ่นน่ะหนึ่ง
ว้าย
สอง สาม สี่ ห้าโอ้
เบิดแต่สิเหลือไว้ให้เพิ่นแตกเนาะ
เบิ่งจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า
ยอดอีหลีจ้ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่จ้ะพอเนาะ
โอ้ยพอแล้ว
เนาะแมนแมนจงไว้ซะ
เอาไว้จ้ะ
จงไว้เนาะ
อันนี้ก็เหลือนี่หนึ่งสอง
จ้ะ
สาม สี่ ห้านี่ก็จง
อันนี้มันสิบ่แหง่กันโพดบ่หนึ่งสองพี่อีกได้พี่เราสิขึ้นมาอีกสาม
ที่จริงเนี่ยต้องเอาอันนี้ออกนี่ที่จริงเนี่ยต้องเอาอันนี้ออกนี่
แม่น ตัดออกเนาะ
ตัดออกเลย
ตัดออกเนาะ
ตัดหลุดน้องอย่าไปตัดใหญ่นะน้องเด้อ
จ้าสิตัดข้างหน้านี่ล่ะนี่เลยบ่
จ้านั่นละตัดนั่นนั่นละ
พี่น้องค่ะเบิ่งเด้อ
ขนาดนี้นี่
อุ้ยเอาโซ่ดูโซ่ดู
พูนพูนเห็นบ่
มันแหย่กันพี่น้อง
อันนี้ต้องออกจ้ะ
เอาออก
พูน
เนี่ยเออให้เพิ่นเบิ่งทั้งสองกล่องเลย
อ่ะกระเถิบเข้ามาอีกนิด ชิดชิดเข้ามาอีกหน่อยอ่ะโจกก็ยื่นมาโจกเอาเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูนเอ้ยอุ้ยโซ่กองนั่นแล้วก็มาโซ่กองนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูนนะจ๊ะพูน
ชิด ว้ายนี่เฮาเหลือไปนี่
อุ้ย
ใหญ่ออกแม่แพ้ลูกแต่ว่าพี่น้องนี่ห้อยเพิ่นให้บ่เม็ดเพิ่นเต็มอยู่ข้างอ้อมข้างอ้อมแอวเนาะ
เม็ดล้นเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูดแล้วโอ้กระตาอีหลาก็เต็มแล้วใช่ปะกระบุงใหญ่บ้านได้หยังอยู่ <laughs> ข้าตะกล้องล่มกล้องกวม
จอย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกล้อง
สลัดเด้แย่สลัดเนี่ยเอาแต่กระบุงใหญ่มากน้องเอาแต่กระตาหน่อยๆเบิ่ง
เบิ่งยามใดกะวัดกระตาน้องเต็ม
น้องเต็มไว้แท้นะบ่าวมามาคนหนึ่งคนหนึ่งงานเดียวอีกคนหนึ่งมีเมียมานำกูได้เพิ่นนะป้า
เมียคอยมาคุม
เดี๋ยว
เมียคอยมาคุม
นี่ก้อนนี่มันบ่นี่
ก็เดี๋ยวนี้แหละก็เดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวพี่น้องจ้ะสุดยอด
พี่น้อง อุ้ยสุดยอดอีหลีเลย
คักคักคักเลย
สุดยอดอีหลีนี่สุดยอดเลยจังไดก็บ่คัก
กล่องใหญ่เห็นบ่ซัดคือกล่องน้องเอามาโชว์ใหม่เบิ่งหน่อย
มันก็สัตว์อยู่
นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง
ไอ้
ไอ้ DS กันเน็ตทั่ว เด้อ อันทักทายกับพ่อใหญ่เพิ่นจ้ะพวกฉันมักธรรมชาติเพิ่นว่า
บ่ได้ ข่อยลักตัดคะน้าหมู่เจ้าไปกินหมดแล้ว
เพิ่นบ่กินดอกเพิ่นว่ามันขมเตี้ย
มันบ่กิน มันขมขมอีหลีพี่น้องอ้อมนี่สุดยอด อ้อม บ่อยากสิว่าอันผักอิหยังก่อนพี่จอยที่แพทย์ที่เฮาเว้ากันที่แพทย์บอกพี่จอย
ผักหยังคะ
ผักที่แพทย์ว่ามันแซ่บขนาดเลยผักที่เจ้าตั้งชื่อผัก
ผักกันผักกะแยงทะเล
ผักแยงทะเลพี่น้อง แซ่บคักแซ่บอีหลีจ้ะแต่ทางพุ่นก็ยังมีเด้อจ้ะเด้อไปเก็บทางพุ่นอีกจักหน่อย
ไปไปไปพ่อแม่พี่น้อง
มีอยู่ถ้าบ่เป็นตาเก็บเฮาก็จงไว้เนาะ
แม่นจ้ะไปไปไปต่อเลยจ้ะเด้อ
ซ้ำนี่เฮาก็พอใจแล้ว พูด เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพุ่น
พ่อกล้องนั่นแน่พ่อกล้องนี่แน่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ
แหมมันได้เพิ่น อันเปิดกล้องมากกับสิพ่อสองหนาสองหนานี่คู่แฝดแฝดคนละฝาคนละนามสกุล
แต่ว่าเราขาพันกันมานี่
ขาพันกัน
ไปจ้ะไปเบิ่งต่อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
พันกัน ลิ้นก็พันกันนะจ๊ะ
แม่นจ้ะไปค่ะอุ้ย
ไม่ใช่แค่ขาเดี๋ยวเพิ่นไป
อุ้ยเอาของเอียมาซัวคือกันนั่น
โซ่โซ่เอาโซ่ให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นเบิ่ง
เฮ้ยก็ตำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยของเอียก็อยากเข้ากล้องน้อง
แย่ง แย่ง แย่งกันโซ่แย่งกันโซ่
ของน้องก็อยากเข้ากล้องใหญ่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เดี๋ยวโซ่ก็ขนาดเพิ่นเบิ่ง สุดยอดอีหลีงามคักจะได้เบิ่งไป
โอ้ย เลิศเลิศจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย
เดี๋ยวจ้ะให้เบิ่งอีกสัดๆเนาะ
โอ้ย
นี่จงไว้
นะจ๊ะ
ว่าสิขึ้นใหญ่ขึ้นมาอีกคัก
สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้สวยงามอีหลีจ้ะ ภูมิใจแล้ว
สองพี่น้องนี่จงไว้ให้เพิ่น แพร่พันธุ์เนาะ
ภูมิใจแล้วจ้ะนะไปไปไปย่างต่อทั้งผลพ่อแม่พี่น้องเพื่อมีอีกจังหน่อยนะจ๊ะเนาะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้าเอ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 าออกจากกันข้างหน้าแล้วมาซองมาเห็นนั่นเห็ดพ่อแม่พี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ
แชมปิญยองแล้วจ้ะเด้อ
เห็ดแชมปิญยองจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
นี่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 
นี่จ้ะพี่พี่
ในแอปเขาบอกอย่างดีเขามีแอปทันสมัยเด้อพี่น้องนี่
จ้ะ
นี่คือเห็ดตัวนี้แล้วเขาเบิ่งออกมาแล้วเป็นเห็ดนี่ชื่อเพิ่นเด้อจ้ะเด้อนี่แต่ว่ามันสิเป็นชื่อของภาษาอยู่นี่อะจ้ะเพราะว่าโทรศัพท์แพทมันใส่เป็นของภาษาอยู่นี่เนาะภาษาเดนิสจ้ะ
จ้ะภาษา DENMARK จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าอุ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะดอกหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จ้ะ ดอกนี่คือคัก
ออกจากกันโอส้มกันแล้วก็มาดีนะบ่ว่าสิมาโอส้มเก็บเห็ดกันอยู่เนี่ย
มันมีหน่อยก็ให้เราเก็บซะ
มีหน่อยมีหน่อยให้ใหญ่พะนะ
นะ
อุ้ยงามคักน้องนี่น่ะดอกหนึงน้องน้องงัดมันขึ้นมาดูอันดอกนั่นแค่เจ้ากระเตะ
โอ้ยเพิ่นเตะแต่ว่าเตะเล่นเสียดายค่ะ
เสียดาย พุ่นน่ะ ลมแห้งแห้งเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะเอ้ยไป
แม่
ใส่กระตาเข้าไป
เคย เห็นบ่แชมปิญยองลายนี่บ่ <laughs> ขอโทษด้วยจ้ะ เคยเห็นบ่อยู่ในห้างอะลายนี่
เคยเห็นเคยเห็นค่ะเคยเห็นค่ะ
มันสิมีแชมปิญยองแบบนี้กับแบบดอกลายกับแบบบ่ลาย
แมน แมนจ้าพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ของธรรมศาสตร์เด้อจ้ะเด้อ
คักเนาะโอ้สุดยอดงาม
สุดยอดเด้อโชคมัน เฮงเฮงเฮงสองคน
ไปจ้าไปหาต่อลมแห้งเด้อจ้าเด้อ วาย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  พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะวาย
ว้าย เว้ย นี่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
วาย
นี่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 เบิ่งเบิ่งเบิ่งหนึ่งดอกสองดอกสามดอก
วาย สามดอก สี่ดอกห้าดอกหกดอก
สี่ดอกห้าดอก หกดอก เจ็ดดอกแปดดอกเก้าดอก 10 ดอก11 ดอก
เจ็ดดอกแปดดอกเก้าดอก 10ดอก 11ดอก 12
12
ดอก13 ดอกแต่ว่านี่เพิ่นเฒ่าแล้วบ่เอาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
13 เท่าไม่เอา เอามีดมา
เอามีดมาจัดการเก็บจ้ะ
พี่น้องเอ้ยโศกหมานทั้งเนาะ อุ้ยเฒ่าถิ่มเบิดเอื้อยเอ้ย
เฒ่าแล้ว บ่เอาดอกซั่น
เฒ่าให้เราเป็นเสื้อเด้อ ตัวนี้เอาได้อยู่จ้ะ
บ่ต้องเอาแล้วดอกพี่ว่า
โอเค ให้เจ้าเป็นเสื้ออยู่นี่ต่อไป
นั่นก็บ่เป็นตาเอาดอกนะ
อ่ะบ่
บานหมดแล้ว
อุ้ย แล้วต้นแล้วเนาะ
พุ้นน่ะ
นะ
มา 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 บ่ซาไปพ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่านี่ยังอ่อนๆ อยู่เด้อเอื้อยอะ
อ่อนดอก
โอ้ย บ่ เฒ่าแล้ว โอ้ย พี่น้อง
จ้า จ้า พ่อแม่พี่น้อง เซาออส้มกันแล้ว บัดนี้ให้เบิ่งเห็ดแล้วเด้อจ้าเด้อ ไปละจ้าพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ย เราเฒ่าถิ่มเบิดนี่จากตัวนี่
แต่เสียดายเนาะ
โอ้ย เสียดาย เสียดาย โอ้ย จ้า
จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า ให้เบิ่งแค่นี้ล่ะ ออกจากคะน้าแล้วก็มาใส่อันเห็ดพ่อแม่พี่น้องจ้า
ตื่นเต้นแฮงเห็ด
ตื่นเต้น เกิดเป็นแถว เกิดเป็นวงเรียงลายสาย ปานเด็กน้อย
อันเจ้าอ่อนๆ นี่นะ
ปานเด็กน้อยเข้าแถวเนาะ
นี่ถ้าอ่อนๆ นี่จังซี่พี่น้อง เห็นไหม ถ้าเขาอ่อน อันนี้คือว่าเฒ่าที่แพทกับพี่จอยบ่เอา
จ้ะ
ให้ดูสีของใต้หมวกเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ ให้เบิ่งสีนี่จ้ะ
จ้ะ นี่ โอเค สีน้ำตาลเข้มกับน้ำตาลอ่อน พ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ให้เพิ่นเป็นเสื้อต่อไปปีหน้า
โอเคจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ แค่นี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่ง
ติ๊ง
ติ๊งติ๊งติ๊ง เพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เออ